สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ไปอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้ และขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่สนับสนุนช่องนะคะ สามารถกดแตงหรือกดขอบคุณใต้คลิปได้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง เด็กถือเหรียญ คนคนนี้เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรืออีกในหนึ่งเป็นคนที่ อยู่ในช่วงเพิ่งสร้างตัวเพิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวกำลังเติบโตทางด้านความคิดหรือทัศนคติ คนคนนี้เขาอยากกลับมาสร้างความชัดเจนหรือมอบความชัดเจนให้กับคุณ คนคนนี้กับคุณเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของกันและกันมาก่อนแล้วนะคะ คุณมาถามถึงคนที่อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรือเขาอาจจะมีวุฒิภาวะบางเรื่องน้อยกว่าคุณ เจตนาของเขาในใบแรกเลยนะคะ คือการอยากกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ อยากมอบความชัดเจนให้กับคุณด้วยมือของเขาเองนะคะ The Tower คนคนนี้กับคุณเป็นคนที่จบกันไปแล้ว เป็นคนที่พังกันไปแล้ว พังกันในแบบจุดที่คุณคิดว่าเราไม่น่าจะมีโอกาสกลับมารักกันได้ หรือไม่มีโอกาสกลับมาคบกันได้อีกแล้ว ความรู้สึกของคุณพัง ความรู้สึกของเขาพัง ทั้งคุณและเขาต่างเจ็บปวดจากการกระทำของ ตัวเขาเองที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เพราะมันเป็นพลังงานของการที่เขาอยากกลับมาให้ความชัดเจนความมั่นคงกับคุณ ดังนั้นจ๋ามองว่าสาเหตุของการจบสาเหตุของการพังมันเกิดจากตัวเขา และด้วยความที่เขายังมีความเป็นเด็กมีวุฒิภาวะน้อยกว่าคุณ หรืออายุน้อยกว่าคุณ เขาเลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัง เป็นต้นเหตุทำให้คุณรู้สึกแย่และรู้สึกเสียใจมาก ความสัมพันธ์ที่คุณมาถามถึงนี้คือความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วนะคะ The High Priestess และสาเหตุที่มันจบลงนั่นคือความไม่ชัดเจน คนคนนี้อาจจะไม่เคยให้ความชัดเจนกับคุณ ไม่เคยให้สถานะกับคุณ บอกคุณว่ารัก แต่ไม่เคยเปิดตัวคุณให้สังคมรับรู้ บางคนอาจจะเอาคุณไว้ในเงามืด อาจจะคบซ้อน หรือเขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้ว แล้วพาคุณมาเป็นตัวสำรอง หรือบางคนอาจจะมีคุณเป็นตัวจริง แต่แอบซ่อน แอบมีคนอื่นไว้ในความลับอีก แต่สิ่งที่มันเห็นชัดเจนมากที่สุดก็คือ เขาไม่เคยให้ความชัดเจนใดๆกับคุณ บอกคุณว่ารักคุณ บอกคุณว่าคุณคือแฟนเขา แต่ไม่เคยบอกใครว่าเราสองคนรักกัน นี่คือความชัดเจนที่คุณเคยได้เจอมา ดังนั้นใบแรกมันถึงเป็นเจตนาที่เขาอยากกลับมามอบความชัดเจนให้กับคุณ เพราะเขารู้แล้วว่าการที่ความสัมพันธ์นี้มันจบ การที่ความสัมพันธ์นี้มันพัง เป็นเพราะเขาไม่ให้ความชัดเจนหรือไม่เคยสร้างความมั่นใจใดๆให้กับคุณเลย สามเหรียญเขากำลังวางแผนนะคะ วางแผนที่จะกลับมามอบความชัดเจนให้กับคุณ เขารู้ดีว่าการที่จะกลับมาทำให้คุณเชื่อใจเขาอีกครั้ง หรือการที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง เขาต้องคิดให้ดี เขาต้องมีสติให้มาก เขาต้องคิดให้รอบคอบว่าอะไรบ้างที่ทำ อะไรบ้างที่พูดกับคุณ แล้วมันจะทำให้คุณมองเห็นความชัดเจนหรือเจตนาที่แท้จริงของเขา เขากลัวว่าคุณจะเข้าใจเขาผิด เขากลัวว่าคุณจะมองความต้องการของเขาผิด ผิดพลาดผิดเพี้ยนไป ดังนั้นเขาเลยอยากทำให้ดีที่สุดในการกลับมา เขาถึงได้พยายามวางแผนและคิดทบทวนทุกอย่าง เพื่อทำให้การกลับมาหาคุณในครั้งนี้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ ราชาถือเหรียญ เขากลับมาครั้งนี้จ๋ามองว่าเขาจะมีความหนักแน่นมั่นคงมากขึ้น จากคนที่เคยทำอะไรแบบลังเล ทำอะไรดูไม่ชัดเจน ทำอะไรเหมือนคนกล้ากล้ากลัวกลัว พูดอะไรแล้วก็ไม่รักษาคำพูดตัวเอง ในการกลับมาในครั้งนี้เขาจะนิ่งขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น เขาจะรู้ตัวเองมากขึ้นว่าต้องทำอะไรต้องพูดอะไร และคำพูดที่เขาพูดออกมาเขาจะต้องรับผิดชอบมันให้ได้ ดังนั้นในการกลับมาในครั้งนี้คุณจะเห็นเขาในสภาวะที่โตขึ้น โตขึ้นทางความคิดและมีความรับผิดชอบต่อคำพูดและการกระทำของตัวเองมากขึ้น คนคนนี้เขาจะนิ่งมากขึ้นเพื่อคุณนะคะ ราชินีถือเหรียญขึ้นมาคู่กับราชาถือเหรียญ ความนิ่งของคุณ ความมีคุณค่าในตัวเองของคุณ การที่คุณกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง และไม่ยอมอยู่ในสถานะของความไม่ชัดเจน ไม่ยอมอยู่เป็นเงามืดของใคร ไม่ยอมอยู่เป็นตัวจริงของใคร หรือไม่ยอมอยู่เป็นที่หนึ่งของใคร แต่คุณต้องการเป็นคนเดียวในความสัมพันธ์ มันทำให้คนคนนี้มองเห็นสิ่งที่คุณมี และรู้สึกว่าสิ่งที่คุณต้องการมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง คุณไม่ได้เรียกร้องเกินไป คุณเหมาะสมที่จะเป็นเพียงคนคนเดียวในความสัมพันธ์ และเหมาะสมที่จะเป็นคนคนเดียวในชีวิตของเขาจริงๆ เขาถึงได้มีความตั้งใจที่อยากจะกลับมาสร้างความเชื่อมั่นและมอบความชัดเจนให้กับคุณ และราชาถือเหรียญคู่มากับราชินีถือเหรียญ หลังจากนี้คุณกับเขาจะพูดคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้น เขาจะรับฟังสิ่งที่คุณตั้งใจจะสื่อกับเขามากขึ้น ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยพยายามบอก พยายามพูด พยายามทำให้เขาเข้าใจในหลายๆเรื่อง แต่ด้วยความเป็นเด็ก ด้วยความที่เขายังไม่พร้อมจะโตในวันนั้น เขาเลยเลือกที่จะปล่อยผ่าน เขาเลยเลือกที่จะไม่รับผิดชอบคำพูดหรือการกระทำของตัวเอง หรือเลือกที่จะไม่สนใจสิ่งที่คุณพูด แต่ในตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะหันหน้ามาฟังคุณและรับฟังคุณมากขึ้น ดังนั้นหลังจากนี้ถ้าหากคุณพูดอะไรบอกอะไรกับเขา เขาจะเชื่อและเขาจะรับฟัง แล้วเขาจะเก็บไปคิดมากกว่าที่เคยเป็นนะคะ และไพ่คู่ขึ้นมาจ๋าบอกได้เลยว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กันนะคะ และหลังจากนี้จะเป็นคู่ที่ส่งเสริมและเกื้อหนุนซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ไนท์ถือไม้เท้า ตอนนี้เขาเริ่มใจร้อนแล้ว บวกกับนิสัยของความเป็นเด็ก รวมถึงคนที่อยู่นิ่งเฉยได้ไม่นาน ดังนั้นเขากำลังจะ take action บางสิ่งบางอย่าง หลังจากที่เขาวางแผนทุกอย่างไว้เป็นอย่างดีแล้ว แผนที่เขามั่นใจว่าจะทำให้คุณใจอ่อน แผนที่จะทำให้คุณมองเห็นความชัดเจนที่เขาตั้งใจจะมอบให้กับคุณ ดังนั้นจ๋ามองว่าช่วงเวลาที่เขาจะติดต่อคุณมานะคะ เร็วที่สุดคือภายใน สาม วัน สาม สัปดาห์ แต่ช้าที่สุดนะคะ จะให้ไม่เกิน สาม เดือนนับจากวันที่คุณผ่านมาเจอคลิปนี้ หรือไม่เกินเดือนกุมภาพันธ์ คนคนนี้จะกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณ แต่ด้วยความใจร้อนของเขาและความเป็นเด็กของเขาจ๋าว่าไม่น่าจะถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คนคนนี้น่าจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง หรืออาจจะทักทายคุณมาก่อน เพื่อส่งสัญญาณว่าคุณอย่ารีบไปไหน เขาจะกำลังจะกลับมา เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง คุณต้องอยู่รอเขาก่อน เขาจะพยายามส่งสัญญาณเหล่านี้มาถึงคุณนะคะ ราชินีถือไม้เท้า จริงๆตัวคุณเอง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เพราะคุณไม่ชอบสถานการณ์ที่เขาทำให้คุณอยู่ ด้วยความไม่ชัดเจน อยู่โดยการมองไม่เห็นอนาคต หรือไม่ได้เป็นคนเดียวในความสัมพันธ์ แต่ในตอนนี้คุณลึกๆ คุณก็ยังรอคอยการติดต่อจากเขา คุณอยากเห็นว่าเขาพร้อมจะแล้วหรือยังที่จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง พร้อมแล้วหรือยังที่จะรับผิดชอบหัวใจของคุณและความรู้สึกของคุณ คุณยังรอคอยเขาอยู่และในใจลึกๆคุณก็เชื่อนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วคนคนนี้จะกลับมาในชีวิตของคุณ เพียงแต่คุณไม่มั่นใจเท่านั้นเองว่าเขาจะกลับมาในชีวิตของคุณด้วยเวอร์ชั่นไหนหรือรูปแบบใดเท่านั้นเอง สิบดาบ การที่เขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณ การที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ หรือการที่ทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ความรักของเราสองสามคน ในวันนี้เขา รู้สึกเจ็บปวดและเสียใจมากนะคะ ที่ทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์นั้น เพราะเขารู้ตัวเองดีว่าคุณเป็นคนที่มีค่า มีคุณค่ามากเกินกว่าที่จะไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่มีมากกว่าคนสองคน เขารู้สึกผิดที่ตัวเองทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจ คุณเสียใจ เขาก็เสียใจไม่ต่างจากคุณ ในวันที่พังกัน ในวันที่จบกัน ไม่ได้มีเพียงแค่คุณนะคะที่เสียใจ ตัวเขาเองก็เสียใจไม่แพ้คุณ เขาไม่เคยคิดว่ามันจะถึงวันที่เราจะพัง เขาไม่คิดว่าจะถึงวันที่เราจะจบ เขาคิดว่าเขาจะจัดการทุกอย่างได้ แต่สุดท้ายพอทุกอย่างมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิด ด้วยความที่เขาคิดอะไรตื้นๆ คิดอะไรแบบเด็กๆมากเกินไป ในตอนนี้เขาเสียใจมากนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น เจ็ดเหรียญ เขายังเชื่อมั่นนะคะว่าถ้าหากคุณกับเขาหันหน้าเข้ามาคุยกัน ความแตกต่างของคุณกับเขาที่มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องว่างของวัย ความคิดทัศนคติหรือการใช้ชีวิตก็ตาม เขามองว่าถ้าหากเราหาจุดกึ่งกลางเข้าหากันได้ คุณและเขาจะเป็นคู่ที่สามารถผสมผสานแล้วลงตัวเป็นหนึ่งเดียวกันได้ แล้วจะเป็นการรวมตัวที่สมบูรณ์ เพราะเขาเติมเต็มบางอย่างที่คุณขาด คุณเติมเต็มบางอย่างที่เขาขาด ดังนั้นเขาเชื่อนะคะว่าถ้าหากคุณกับเขาได้เป็นคนรักกัน หรือได้เดินทางร่วมกันในเส้นทางเดียวกัน จะเป็นคู่ที่สนับสนุนชีวิตและอนาคตซึ่งกันและกัน เพราะว่าช่วงเวลาที่เขามีคุณอยู่ เขารู้สึกตัวนะคะว่าเขาอยากพัฒนาตัวเอง เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เขาอาจจะเคยรู้สึกว่าเขาด้อยกว่าคุณ เขาเลยไม่กล้าให้ความชัดเจน หรือไม่กล้าที่จะให้สถานะกับคุณ เพราะเขายังรู้สึกว่าเขายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบคุณ คุณรับผิดชอบตัวเองได้ดีกว่าเขามากๆ ดังนั้นเขาเชื่อว่าการที่เขาเคยรู้สึกว่าอยากเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณ มันเป็นเพราะตัวคุณมีแรงจูงใจทำให้เขาอยากโต และเขาเชื่อว่าค่ะว่าถ้าเรากลับมาอยู่ด้วยกัน เรากลับมาคบกัน เขาจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้น และเขาจะสามารถดูแลคุณได้ในที่สุด สองเหรียญเครื่องหมาย infinity คุณกับเขายังจะต้องได้วนเวียนกลับมาในชีวิตของกันและกัน การเลิกลาครั้งนี้มันไม่ใช่การจบ แต่การเลิกลากันครั้งนี้มันทำให้เขาตื่น มันทำให้เขามองเห็นคุณค่าในตัวคุณ และมันทำให้เขากลับมานั่งคิดว่าสิ่ง สิ่งไหนหรืออะไรที่จะดีที่สุดและเหมาะสมกับคนแบบคุณ และเขาจะกลับมามอบสิ่งนั้นให้กับคุณ ไพ่คู่ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญ สองเหรียญเครื่องหมาย infinity ขึ้นมา คุณกับเขายังไงก็คือคู่กัน ยังไงก็ตัดขาดกันไม่ได้ เพียงแต่ช่วงที่ผ่านมามันอาจจะต้องแยกกันเพื่อให้แต่ละฝ่ายเติบโตขึ้น แต่ในตอนนี้เขาโตทันคุณแล้วและเขากำลังจะกลับมา The Lover หลังจากนี้ถึงแม้ว่าความแตกต่างมันจะยังมีอยู่ แต่เขาเชื่อนะคะว่าสายตาของเขาหลังจากนี้จะมองเพียงแค่คุณ ถึงคุณจะยังมีความระแวงสงสัย ถึงคุณจะมองเขาด้วยความสงสัยความไม่ไว้ใจ แต่เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าสายตาเขามีไว้มองคุณเพียงแค่คนเดียว และเขาจะพิสูจน์ตัวเองทำให้คุณเชื่อ เชื่อในความรู้สึกของเขาให้ได้ ว่าเขารักคุณและจะมีเพียงแค่คุณ และเขาจะทำให้ความแตกต่างนี้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวเป็นความรักที่ดี ความรักที่มีเพียงแค่คุณกับเขาสองคนในความสัมพันธ์ นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในวันนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวธาตุลมราศีเมถุน ตุล กุม ชาวราศีธนู ชาวธาตุน้ำราศีมีน กรกฎ พิจิก คนที่เกิดวันที่ สิบสอง ยี่สิบสอง คนที่เกิดวันที่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ แต่ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอก แต่สิ่งที่พี่ไพ่บอกออกมา มันตรงกับสถานการณ์ชีวิตของคุณ และตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้ คลิปนี้ก็มีโอกาสเป็นของคุณได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ๋ารบกวนรับคำทำนายกลับไป ถ้าหากคุณคิดว่านี่คือคำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ